สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Channel กินได้อร่อยด้วย เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำต้มจืดมะระยัดไส้หมูสับกันครับ ก่อนอื่นเราก็มาดูส่วนผสมทั้งหมดกันเลยนะครับ วันนี้ผมก็จะมีเป็นมะระจีนครับ ให้เราล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วก็หั่นเป็นท่อนๆ ขนาดความยาวตามความต้องการเลยนะ แล้วผมก็จะควักไส้ออกเรียบร้อยแล้วครับ นี่ให้เราควักไส้ตรงกลางออกให้หมดเลยนะครับ ให้เกลี้ยงอย่างนี้เลยนะ นี่ก็พักรอไว้ก่อนครับ หมูสับหรือหมูบดครับ แนะนำให้ใช้เป็นหมูสับหรือหมูบดที่มีส่วนของมันติดมาด้วยนะครับ จะทำให้เราได้ไส้หมูสับที่นุ่มอร่อยครับ เห็ดหอมครับ วันนี้ผมใช้เป็นเห็ดหอมสดนะครับ ถ้าเกิดใครหาไม่ได้หรือว่าไม่มีครับ จะใช้เป็นเห็ดหอมแห้งแช่น้ำให้นุ่มก็ได้เช่นกันนะครับ วุ้นเส้นครับ วันนี้ผมใช้เป็นวุ้นเส้นแห้งนะครับ แช่น้ำให้นุ่มนะ แล้วก็ตัดให้เป็นท่อนๆครับ ความยาวประมาณ 4-5 เซนนะครับ กระเทียม รากผักชี พริกไทย อันนี้เราบุบๆให้พอแตกนะครับ แล้วก็จะมีเป็นเก๋ากี้ครับ ผักกาดดองเปรี้ยวครับ อันนี้ให้เรานำไปล้างทำความสะอาดนะครับ บีบน้ำพยายามเอากลิ่นของผักกาดดองให้มากที่สุดครับ ขยำขยำแรงๆได้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็สะเด็ดน้ำนำมาหั่นเป็นท่อนๆเตรียมไว้นะครับ แล้วก็เครื่องหมักหมูครับ ก็จะมีเป็นกระเทียม พริกไทย รากผักชี เสร็จแล้วเราจะปรุงรสด้วยน้ำตาลกรวด สำหรับน้ำตาลกรวดเนี่ยครับ ถ้าเกิดใครหาไม่ได้หรือว่าไม่มีครับ ใช้เป็นน้ำตาลปี๊บหรือว่าน้ำตาลทรายมาแทนก็ได้เช่นกันนะครับ เกลือ แล้วก็ซีอิ๊วขาวครับ ต้นแล้วก็ใบผักชีครับ อันนี้เอาไว้โรยเพิ่มความหอมเวลาที่เราทำเสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วก่อนอื่นก็ให้เราเตรียมหมักหมูไว้ก่อนเลยนะครับ ก่อนอื่นก็พริกไทยเม็ดครับ นำมาโขลกให้ละเอียดก่อนเลยนะครับ พอละเอียดดีแล้วก็กระเทียมครับ รากผักชี นี้เราโขลกเป็น3เกลียวนะครับ เดี๋ยวนำไปหมักหมูนะ โขลกให้ละเอียดเหมือนกันครับ เนี่ยครับ พอละเอียดได้ที่ดีแล้วก็ใช้ได้แล้วครับ แล้วก็นำมาใส่ลงไปในหมูที่เราจะหมักได้เลยครับ สำหรับหมูบดเนี่ยครับ ก็แนะนำให้เลือกเป็นแบบที่ติดมันหน่อยนะครับ เวลาที่เรานำมายัดไส้แล้วครับ จะทำให้ได้ไส้หมูที่นุ่มอร่อยมากยิ่งขึ้นครับ แล้วก็ปรุงรสชาติเลยนะครับ ซีอิ๊วขาว นี่แล้วแต่ความต้องการนะครับ ใครจะใส่เป็นน้ำปลาหรือว่าเกลือก็ได้นะครับ หรือใครจะเพิ่มเป็นผงปรุงรสด้วยก็ได้นะ แล้วแต่ความชอบเลยครับ ปรุงรสพอประมาณครับ ตัดรสด้วยน้ำตาลทรายเล็กน้อยครับ แล้วก็วุ้นเส้นที่เราแช่น้ำจนนิ่มเรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่ลงไปเลย ขยำคลุกเคล้าให้เข้ากันดีเลยครับ สำหรับสูตรที่ผมทำวันนี้ครับก็จะปริมาณมากหน่อยนะครับผมใช้มะระทั้งหมด2ลูกครับประมาณ1.5 กิโลครึ่งเลยนะ หมูนี่ก็ประมาณ 5-6 ขีดได้ครับ ถ้าเกิดใครทำน้อยก็ลดปริมาณลงได้เลยครับทอนส่วนเอาได้เลย หมูนี่ก็ถ้าเกิดใครนำมาทำเป็นยัดไส้ครับก็แนะนำให้ผสมเผื่อไว้เยอะหน่อยก็ได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราผสมเกินอ่ะเราสามารถปั้นเป็นเหมือนลูกชิ้นก็ได้ครับเป็นหมูก้อนๆนะ ไว้ทานกับต้มจืดได้เลยครับ หรือถ้าเกิดใครผสมหมูแล้วไม่พอครับมะระที่เหลือก็สามารถหั่นเป็นชิ้นๆแล้วก็ลงไปต้มด้วยกันก็ได้นะครับ อย่างต้มจืดมะระยัดไส้เนี่ยครับที่บ้านผมก็จะชอบทานกันมากโดยเฉพาะเด็กๆครับว่าทำเสร็จแล้วอ่ะมะระจะไม่ขมเลยครับ มีติดขมแค่นิดๆเองครับปลายลิ้นเรามีเทคนิคนะ นี่ขยำนวดๆให้เครื่องปรุงแล้วก็ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีก่อนเลยนะครับ เนี่ยครับพอเรานวดเนื้อหมูมาได้สักแป๊บครับส่วนผสมทุกอย่างก็จะเนียนเข้ากันดีแล้วนะครับแล้วก็สังเกตเนื้อหมูครับให้เรานวดเป็นเหมือนคล้ายๆลูกชิ้นอย่างนี้เลยครับจะทำให้เวลาที่เรายัดไส้หมูแล้วอะ หมูจะมีความนุ่มเด้งครับอร่อยยิ่งขึ้นนะ เสร็จแล้วก็นำมายัดไส้ใส่มะระได้เลยนะครับมะระนี่ก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนนะครับแล้วก็ควักเอาไส้ข้างในออกให้เรียบร้อยเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของขาวๆด้านในนะครับควักออกให้หมดเลยนะครับเพราะว่าส่วนขาวๆเนี่ยจะทำให้ติดรสขมได้ง่ายครับ แล้วก็ นำหมูที่เราผสมเสร็จเรียบร้อยครับยัดใส่ลงไปได้เลยครับ ขนาดชิ้นของมะระนี่ก็ตามความชอบได้เลยนะครับ ใครอยากให้ชิ้นสั้นยาวแค่ไหนครับ ไส้หมูสับที่เราใส่ลงไปนี่ก็ยัดให้เต็มเลยนะครับให้แน่นเลยนะ เวลาที่เราต้มเสร็จแล้วจะได้ไม่หลุดลอยออกมาครับ ถ้าเกิดเป็นวุ้นเส้นยื่นๆเนี่ยครับก็พยายามรวบๆกลับเข้าไปข้างในให้หมดครับ ก็กดให้แน่นเลย เนี่ยครับ ก็ได้เป็นมะระที่เรายัดไส้เรียบร้อยแล้ว เนี่ยครับ ก็นี่เลยครับเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะได้เป็นมะระที่เรายัดไส้หมูสับไว้เรียบร้อยแล้วครับ วันนี้หมูขาดไปนิดนึงครับขาดไปชิ้นนึงนี่ผมก็หั่นเป็นชิ้นๆแล้วก็นำไปต้มด้วยกันได้เลยนะครับไม่ต้องทิ้งนะเสียดาย เสร็จแล้วก็มาลงมือต้มกันเลยนะครับก่อนอื่นผมก็ตั้งน้ำร้อนไว้จนเดือดจัดได้ที่แล้วครับก็ให้เรานำเครื่องที่เราต้มมาใส่ก่อนเลยนะครับ ก็ กระเทียมครับ อย่าลืมบุบๆให้พอแตกด้วยนะครับจะได้ออกกลิ่นหอมนะ รากผักชี พริกไทยครับ ใช้เป็นพริกไทยเม็ดหรือพริกไทยป่นก็ได้นะครับ ถ้าเกิดพริกไทยเม็ดก็บุบๆให้พอแตกด้วยนะครับ ส่วนเม็ดเก๋ากี้นี่เรายังไม่ใส่ลงไปนะครับ เพราะว่าเม็ดเก๋ากี้ใช้เวลาต้มแป๊บเดียวครับ ถ้าเกิดเราต้มนานเกินไปมันจะเละ แล้วก็รสชาติจะเปรี้ยวอยู่ในน้ำซุปนะครับ เสร็จแล้วก็ให้เราปรุงรสชาติน้ำซุปเลยนะครับ อันนี้จะเป็นเทคนิคสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับ ให้เราปรุงน้ำซุปก่อนเลย ก็น้ำตาลกรวดครับ ใครไม่มีก็น้ำตาลทรายหรือว่าจะเป็นน้ำตาลปี๊บก็ได้นะครับ แต่ว่าลดปริมาณลงนิดนึงนะครับ เสร็จแล้วเราจะปรุงรสชาติความเค็มด้วยเกลือครับ อันนี้แล้วแต่ความชอบอีกเช่นกันนะครับ ถ้าเกิดใครอยากให้น้ำซุปมีสีที่เข้มๆหน่อยก็ใช้เป็นซอสปรุงรสหรือว่าซีอิ๊วขาวเยอะๆได้เลยครับ ก็จะได้ทั้งกลิ่นหอมแล้วก็น้ำซุปที่มีสีเข้มครับ แต่เกิดอยากให้น้ำซุปออกใสหน่อยออกสีทองๆก็แนะนำให้เราปรุงเกลือเป็นหลักครับ แล้วก็ใช้ซีอิ๊วขาวหรือว่าซอสปรุงรสเล็กน้อยพอครับ แค่พอมีกลิ่นหอม ก็ซีอิ๊วขาวครับ อย่างวันนี้ผมจะปรุงเกลือเป็นหลักนะ เพราะว่าอยากได้น้ำซุปที่มีสีสวยครับ ไม่สีเข้มเกินไป ซีอิ๊วขาวแค่แต่งสีแล้วก็เพิ่มกลิ่นความหอมครับ ประมาณนี้พอก่อน สังเกตดูสีของน้ำซุปครับ สีน้ำซุปก็จะเป็นแบบสีเหลืองทองเลยครับ รสชาตินี่เราปรุงคร่าวๆก่อนได้เลยนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราพอเราต้มมะระได้ที่เราค่อยมาชิมอีกรอบนึงครับ แล้วก็ตามด้วยผักกาดดองครับ แนะนำให้ใช้เป็นผักกาดดองเปรี้ยวนะครับ แล้วก็เทคนิคคือผักกาดดองเนี่ยให้เรานำไปขยำน้ำแรงๆนะครับ บีบให้ ตัวน้ำดองผักกาดเนี่ยออกไปให้หมดเลยครับ เพื่อลดเอากลิ่นออกไปนะครับ ผักกาดดองก็จะเป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งครับ จะมาช่วยลดความขมของต้มมะระของเราเลยนะครับ เทคนิคเลยนะ แต่ว่าอย่าใส่เยอะเกินไปนะครับ อย่างวันนี้ผมจะใส่แค่ประมาณ 1-2 ใบเท่านั้นครับ ถ้าเกิดเราใส่ผักกาดดองเยอะเกินไป ก็จะทำให้ต้มมะระของเรากลายเป็นกลิ่นของต้มผักกาดดองไปแทนครับ แค่พอมาตัดรสขมนะครับ แล้วก็เห็ดหอมครับ นี่ก็ใส่ลงไปได้เลย วันนี้ผมก็ใช้เป็นเห็ดหอมสดครับ แล้วก็ตามด้วยมะระยัดไส้ที่เราทำเตรียมไว้ได้เลยครับ ให้ใส่ลงไปตอนน้ำเดือดได้เลยนะครับ ใส่เรียงลงไปได้เลย แล้วก็มะระที่เหลือด้วยครับ เสร็จแล้วเทคนิคสำคัญอีกอย่างครับสำหรับการต้มมะระนะครับ คือขั้นตอนนี้พอเราใส่มะระลงไปแล้วเราอย่าไปคนนะครับ ปล่อยเขาอยู่นิ่งๆเลย เพราะว่าถ้าเกิดเราไปคนแล้วจะทำให้ต้มจืดมะระของเราออกรสขมได้ง่ายเลยครับ นี่เคล็ดลับเลยนะครับ เราจึงต้องปรุงน้ำซุปให้เรียบร้อยก่อน เพื่อให้เวลาที่เราต้มไปแล้วตัวเนื้อมะระก็จะมีรสชาติของน้ำซุปซึมเข้าไปอยู่ในตัวเนื้อด้วยครับ นี่ต้องปล่อยนิ่งๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราต้มไฟแรงก่อนครับ รอให้น้ำกลับมาเดือดอีกครั้งก่อนนะครับ ถ้าเกิดน้ำซุปน้อยเกินไปเราสามารถเติมเพิ่มได้นะครับ ให้ท่วมมะระได้เลยนะ เดี๋ยวอันนี้ผมเติมน้ำเพิ่มอีกหน่อยครับ ตอนนี้ก็โอเคแล้วครับ ช่วงนี้ต้มไฟแรงก่อนได้เลยนะครับรอให้น้ำเดือดขึ้นมาอีกรอบก่อนนะครับ นี่ครับพอเราสังเกตว่าน้ำซุปกลับมาเดือดท่วมหม้ออย่างนี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับให้เราลดไฟลงนะครับ คราวนี้เราจะตุ๋นด้วยไฟกลางเข้าไปอ่อนหรือว่าไฟอ่อนได้เลยนะครับเราจะตุ๋นเพื่อให้น้ำซุปเดือดแค่ปุดๆนิดเดียวพอครับอย่าให้เดือดแรงเกินไปนะถ้าเกิดน้ำซุปเดือดแรงเกินไปก็จะทำให้ตัวน้ำซุปขุ่นได้ง่ายครับ แล้วก็สังเกตครับถ้าเกิดมีฟองลอยขึ้นมาครับก็ให้เราทยอยช้อนออกได้เลยนะครับ สำหรับน้ำซุปเนี่ยครับถ้าเกิดใครไม่มีแบบน้ำตาลกรวดนะครับเราสามารถใช้เป็นกระดูกสัตว์ก็ได้นะครับพวกกระดูกหมูกระดูกเล้งเนี่ยครับ นำมาใส่ในน้ำซุปนะเพื่อต้มให้น้ำซุปมีความหวานได้เลยครับแต่อย่างวันนี้ผมไม่มีกระดูกหมูครับผมก็จะใช้เป็นน้ำตาลกรวดมาเพิ่มความหวานให้กับน้ำซุปนะครับ แล้วแต่เราจะหาได้เลยนะ ใช้ไฟกลางก็ไม่อ่อนพอนะครับสังเกตให้น้ำซุปเดือดแค่ปุดๆเบาๆแค่นี้พอครับอย่าให้เดือดแรงนะ แล้วก็เวลาที่เราตุ๋นครับเราสามารถปิดฝาแบบเผยอไว้ได้ด้วยนะครับหรือว่าถ้าเกิดใครต้องการน้ำซุปใสๆเลยจะเปิดฝาไว้เลยก็ได้ครับ พอเราตุ๋นไปสักพักหนึ่งถ้าเกิดน้ำงวดแห้งเราก็สามารถทยอยเติมได้เช่นกันครับ ระยะเวลาการตุ๋นเนี่ยครับก็ขึ้นอยู่กับความต้องการได้เลยนะครับว่าใครชอบทานมะระที่เปื่อยนุ่มมากน้อยแค่ไหนครับถ้าเกิดชอบมะระที่นุ่มๆหน่อยเราจะตุ๋นนานหน่อยก็ได้ครับหรือว่าใครแบบต้องการแค่มะระยังพอสุกแล้วก็ไม่เละเกินไปก็ตุ๋นสักครึ่งชั่วโมงก็สุกดีแล้วครับนี่แล้วแต่ความชอบเลยนะ เดี๋ยวเราตุ๋นไปเรื่อยๆก่อนเลยครับ ตอนนี้ผมก็ต้มมะระต่อมาได้ประมาณ 30-40 นาทีแล้วครับ มะระก็จะเริ่มที่จะเปื่อยนุ่มแล้วนะอันนี้ก็ถ้าเกิดมีพวกคราบไขมันหรือว่าฟองพวกนี้ก็ให้เราทยอยช้อนออกด้วยนะครับ อันนี้กลิ่นหอมดีมากเลยครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาลองชิมรสชาติกันดูเลยนะครับ น้ำซุปก็ใสดีมากครับ โอเคเลยครับรสชาติดีแล้วอ่อนเค็มไปนิดนึงเดี๋ยวผมเติมซีอิ๊วขาวเพิ่มสีแล้วก็ความหอมเลยครับ นี่ได้ที่แล้ว เท่านี้ก็เพียงพอแล้วครับ อันนี้ถ้าเกิดเราตุ๋นๆมาแล้วน้ำมันงวดแห้งเกินไปเราสามารถเติมน้ำเพิ่มได้เลยนะครับ ขั้นตอนนี้ ก็โอเคแล้ว เสร็จแล้วก็เช็คดูความนุ่มของมะระครับเนี่ยมะระเกือบจะได้ที่แล้ว ก็ให้เราใส่เป็น นี่เลยครับ เม็ดเก๋ากี้ครับอันนี้ใส่ขั้นตอนนี้ได้เลยนะ เราใส่ทีหลังนะครับเพราะว่าเราจะไม่ต้มนานเกินไปนะเม็ดเก๋ากี้เนี่ยครับต้มนานเดี๋ยวมันจะเละแล้วก็จะทำให้รสชาติความเปรี้ยวลงมาอยู่ในน้ำมากเกินไปครับ เราก็อย่าใส่เยอะเกินด้วยนะครับเพราะว่าเม็ดเก๋ากี้เขาจะมีความเปรี้ยวอยู่ในตัวนะ จะเสียรสชาติหมดนะครับ แค่หอมๆแล้วก็ให้ได้สมุนไพรพอแล้วครับ เท่านี้เลย เดี๋ยวนี้ผมจะต้มต่อประมาณ 5-10 นาทีครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ตอนนี้ผมก็ต้มต่อมาได้ประมาณ 5-10 นาทีแล้วครับ ต้มมะระของเราก็จะได้ที่แล้วนะเดี๋ยวขอลองชิมรสชาติอีกครั้งนึงก่อนครับอันนี้ก็ได้ที่ดีแล้วกลิ่นหอมดีมากครับเอาดูสีน้ำซุปสิครับ ใสดีมากเลย ลองชิมดูนะครับ รสชาติกลมกล่อมเลยครับ จะมีความขมติดปลายลิ้นแค่นิดเดียวครับ อันนี้ดีมากๆเลย อร่อยมาก พอได้ที่แล้วก็ให้เรา ใส่ผักชีได้เลยครับ แล้วก็ปิดเตาได้เลยครับ เท่านี้แหละครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ต้มจืดมะระยัดไส้ครับ สีสันสวยงาม กลิ่นก็หอมดีมากครับ หน้าตาก็ดูน่ารับประทาน แล้วก็ที่สำคัญคือ ต้มมะระของเราจะมีความขมที่น้อยมากๆเลยครับ อร่อยมากสิ มะระก็จะเปื่อยนุ่มกำลังดีเลยนะ ไส้หมูสับก็ไม่หลุดออกมาด้วยครับ น้ำซุปก็ใสแล้วก็สีสวยงาม น่าทานสุดๆเลยครับ ก็ลองนำเทคนิคนี้ไปปรับใช้กันดูนะครับ เพียงเท่านี้เราก็จะได้ทานต้มมะระที่รสชาติอร่อยกลมกล่อมแล้วก็ไม่ขมมากด้วยครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ